สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะเล่าให้เพื่อนๆที่สนใจเปิดกิจการของธุรกิจ Join&Coin ให้เป็นในรูปแบบแฟรนไชส์คืออย่างนี้ครับ อย่างที่ผมเคยเล่าไปนะครับว่าธุรกิจ Join&Coin เนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งครับ นั่นคือแฟรนไชส์ที่จะช่วยเสริมสร้างการพัฒนาของธุรกิจของเรานะครับแฟรนไชส์คือหนึ่งเครื่องมือของธุรกิจ Join&Coin แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก่อนที่เราจะทำความเข้าใจว่าแฟรนไชส์ของ Join&Coin เนี่ยมันเปิดยังไง เราต้องเข้าใจก่อนครับว่า Join&Coin เนี่ยคืออะไร อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆก่อนครับแฟรนไชส์ของ Join&Coin จะมีอยู่ สาม รูปแบบนะฮะรูปแบบแรกชื่อว่า เจ ซี ไอ Mart ก็คือเปิดเป็นหน้าร้านแบบนี้นะครับรูปแบบที่สองคือเป็นรถเคลื่อนที่ และรูปแบบที่สามครับเป็น เจ ซี Succeed ก็คือเป็นร้านขายปุ๋ยนั่นเอง แต่ก่อนจะถึงเรื่องพวกนี้เราต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่า Join&Coin คืออะไร Join&Coin คือธุรกิจเครือข่ายชนิดหนึ่งครับ เมื่อ Join&Coin คือธุรกิจเครือข่ายชนิดหนึ่ง แสดงว่าการเปิดแฟรนไชส์ของ Join&Coin มีวัตถุประสงค์ไม่เหมือนกับร้านสะดวกซื้อทั่วๆไป ถ้าร้านสะดวกซื้อทั่วไปเซเว่นแมคโครโลตัสบิ๊กซีอะไรงั้น นั่นคือการเปิดแฟรนไชส์ในรูปแบบของขายปลีกนะฮะแต่ธุรกิจ Join&Coin ครับ เรามีคอนเซปต์คือพื้นฐานของเขาเนี่ยนั่นคือธุรกิจเครือข่าย วัตถุประสงค์มันจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ ถ้าเปิดแบบขายปลีก อันนี้คือเราเน้นในเรื่องของการขายใช่ไหมฮะขายปลีกมาได้กำไรหมุนเวียนในร้านค้าของเราเปิดแฟรนไชส์อะไรอย่างนี้ แต่ธุรกิจ Join&Coin ครับ เมื่อมันเป็นธุรกิจเครือข่าย เพราะฉะนั้นแล้วรายได้ที่แท้จริง รายได้ที่เป็นก้อนที่แท้จริงของ Join&Coin นั่นคือการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคครับ อันนี้คือสิ่งที่จะทำให้เรามีรายได้ที่แท้จริงในธุรกิจเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นธุรกิจยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ครับ และ Join&Coin ก็เป็นธุรกิจเครือข่าย เพราะฉะนั้นการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคของ Join&Coin จึงเป็นสิ่งสำคัญ Join&Coin มีสินค้ามากมายครับ สินค้าของ Join&Coin เนี่ยมีคอนเซ็ปต์ที่ว่าเปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อ ด้วยสินค้าที่มีมากกว่า สามหมื่น รายการครอบคลุมด้านการใช้ชีวิตเลยไม่ว่าจะเป็นอุปโภคบริโภคความงามสุขภาพรถยนต์การเกษตร กลุ่มเครื่องไฟฟ้ากลุ่มประกันกลุ่มเติมเงินนะครับเราก็มีหมดเลย ซึ่งวัตถุประสงค์ของสินค้าเหล่านี้ นั่นก็คือเปิดใจลูกค้าเพื่อดึงเขาเข้ามาสู่ระบบเป็นเครือข่ายผู้บริโภคของเรา สินค้ามีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดใจสร้างความประทับใจให้กับคนใหม่ เพื่อให้เขาเข้ามาสู่ธุรกิจเข้าสู่ระบบของ Join&Coin และขยายความประทับใจนี้ส่งต่อให้กับคนที่เขารู้จักเห็นไหมฮะมันมันแตกต่างกันเลยนะครับ ชวนคนเข้ามาทำอะไร ถ้าธุรกิจเครือข่ายชวนคนเข้ามาเพื่อสร้างความประทับใจแล้วเอาความประทับใจนี้ไปบอกต่อ แต่ถ้าเกิดเป็นร้านขายปลีกทั่วๆไป เราชวนคนเข้ามาเพื่อมาซื้อสินค้า เขากลับมาซื้อซ้ำหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเกิดเขาประทับใจเขากลับมาซื้อซ้ำก็จบเพียงแค่นี้ อันนี้คือธุรกิจขายปลีกใช่ไหมเขาก็แค่กลับมาซื้อซ้ำแต่ Join&Coin ครับประทับใจยังไม่พอครับ เราจะเน้นในเรื่องของการแนะนำบอกต่อด้วย ถ้าเกิดว่าประทับใจอย่างเดียวกลับมาซื้อซ้ำถามว่าเราเติบโตไหมก็เติบโตระดับหนึ่งครับ แต่ไม่สุดมันจะต้องไปต่อด้วยคำที่ว่าลูกค้า สามารถไปแนะนำบอกต่อเพื่อสร้างเครือข่ายผู้บริโภคของเขาได้ด้วย เราต้องการหาคู่ค้าไม่ใช่ลูกค้า ย้ำตรงนี้ก่อนนะฮะ ถ้าเป็นธุรกิจขายปลีกเราเน้นหาลูกค้า เราจะเรียกลูกค้าทุกคนว่าคุณลูกค้า ใช่ไหมฮะ เพราะเขาเป็นลูกค้าเรา แต่ธุรกิจเครือข่ายธุรกิจ Join&Coin เราเน้นหาคู่ค้า เราเน้นที่จะเปลี่ยนลูกค้าเนี่ยหรือผู้ซื้อเนี่ยกลายมาเป็นคู่ค้าเป็นเจ้าของเครือข่ายผู้บริโภค แล้วเราก็จะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นจากเครือข่ายผู้บริโภคของเรา เห็นไหมครับว่าคอนเซปต์มันต่างกันลิบลับเลย เพราะฉะนั้นจากจุดนี้ครับ Join&Coin เป็นอะไรก็ได้นะฮะ ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ย Join&Coin ห้ามเป็นอะไรห้ามเป็นไม่ใช่ครับ Join&Coin เป็นอะไรก็ได้ แต่เราต้องรู้คอนเซปต์ของเขา ลองดูครับแฟรนไชส์อยู่เบอร์นี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าธุรกิจ Join&Coin เนี่ยมันจะเติบโตขึ้นได้ยังไง ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ธุรกิจนี้อาจจะไม่เหมาะกับทุกคน ถ้าเกิดเพื่อนๆเข้ามาแล้วคิดว่ามีเงินลงทุนสักก้อนหนึ่ง แล้วก็จะลงตู้มลงมาแล้วจะประสบความสำเร็จ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเหมาะหรือเปล่า แต่ธุรกิจนี้ไม่เหมาะกับทุกคนครับ เส้นทางการเติบโตของธุรกิจ Join&Coin ที่มีคอนเซปต์เป็นธุรกิจเครือข่ายแบบนี้นะครับ จุดเริ่มต้นต้องเริ่มจากการสมัครสมาชิก สมัครสมาชิกเข้ามาครับ เพียงแค่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ครั้งเดียวตลอดชีวิต กิจการนี้จะติดตัวเพื่อนตลอดไป ฟรีค่าจัดส่ง อันนี้คือรวมค่าจัดส่งอะไรเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราสมัครสมาชิกเข้ามาปุ๊บ เราจะเข้าสู่ในระบบของการเป็นผู้บริโภค เราไม่ใช่ว่าสมัครเข้ามาปุ๊บเอาของไปขายแล้วก็เล่ขายเลยว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้โดยที่เราไม่เคยใช้ไม่เอานะครับ การที่เราจะทำธุรกิจนี้ให้มันยั่งยืนและเติบโตได้อย่างแข็งแรง เราต้องเริ่มจากการเป็นผู้บริโภคครับเป็นผู้บริโภคลองใช้สินค้า ลองบริโภคสินค้า ลองดูในเรื่องของนวัตกรรม ลองสัมผัสของมันจริงๆนะฮะว่าดูซิว่าสินค้าหรือนวัตกรรมของ Join&Coin เนี่ยมีข้อดีข้อเด่นหรือข้อด้อยอย่างไร เราต้องศึกษาด้วยการเอาตัวเราเองเนี่ยลงไปเล่นด้วยตนเอง ไม่ใช่ว่าเอาเงินไปลงตุ้มหนึ่งก้อน แล้วก็เอาของมาแล้วเอาของนั้นไปขายต่อ ไม่ใช่นะฮะ เราต้องลงไปเล่นด้วยตนเองครับ ด้วยการเป็นผู้บริโภคนี่แหละ ลองใช้สินค้าดูก่อน ประทับใจสินค้าตัวไหนค่อยเปิดตลาดตัวนั้น ด้วยการแนะนำบอกต่อ เราจะเปิดตลาดด้วยการแนะนำบอกต่อคนที่เรารู้จัก คนที่เราคุ้นเคย คนที่เราแบบว่าอยู่ใกล้ๆ เหมือนคล้ายๆกับเพื่อนๆไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่งอ่ะ แล้วมันอร่อยมากเลย แล้วเพื่อนๆอยากจะให้เพื่อนเราเนี่ยไปได้ไปกินลองร้านนี้ เราก็บอกว่าเฮ้ยร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมากเลย แล้วเขาก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนั้น นั่นแหละครับผม คือการแนะนำบอกต่อ ไม่ใช่การขายนะฮะ การแนะนำบอกต่อนั้น มันคือการบอกเล่าด้วยความประทับใจของเรา แล้วเราเห็นว่าคนคนนั้นเขามีปัญหาเหมือนกับเรา แล้วเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาด้วยการใช้สินค้าของ Join&Coin นี้ได้ แล้วเราเราอยากจะบอกเล่าเขาว่า เฮ้ย ปัญหาของคุณเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาด้วยสิ่งนี้ สิ่งนี้ที่อยู่ใน Join&Coin ได้ นั่นแหละครับ คือการขาย ขายที่ไม่ได้เหมือนขาย เมื่อเราประทับใจจากการบริโภคแล้วเราไปแนะนำบอกต่อ เราก็จะเข้าสู่ในระบบของผู้ขาย เราจะกลายเป็นผู้ขายทันทีครับ โดยที่เราไม่รู้ตัว เราอาจจะแนะนำบอกต่อโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ นั่นแหละครับ คือ step ของผู้ขาย ทีนี้เราก็จะมีลูกค้า เราก็จะมีคนที่บริโภคซ้ำ คนที่ประทับใจเหมือนกับเราก็มารวมกันมาพูดคุยกันครับ เขาไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน เขาก็มาซื้อกับเรา หรือถ้าเกิดว่าเขาอยากจะไปซื้อเองที่สาขา เราก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกให้กับเขาได้ เขาก็ไปที่สาขา แต่เราก็จะมีผลประโยชน์จากค่าคอมมิชชั่นจากการซื้อสินค้าของเขา แม้ว่าเขาจะไม่ซื้อผ่านเราก็ตาม อันนี้คือเข้าสู่ในระบบของผู้ขายแล้ว เมื่อเข้าสู่ระบบผู้ขายครับ เราต้องพัฒนาต่อไปฮะ ทีนี้เป็นผู้ขายเราศึกษาเรื่องของตัวสินค้าและเรื่องของราคาสินค้าอย่างเดียว ต่อมาครับ เราต้องศึกษาเรื่องของนวัตกรรม ตัวธุรกิจ ตัวการขับเคลื่อน หรือเครือข่ายผู้บริโภคของเราว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะสร้างรายได้ในส่วนนี้ได้อย่างไรบ้าง ศึกษา Join&Coin อย่างจริงจัง ศึกษาทุกแง่ทุกมุม ศึกษาทุกๆโอกาสที่ Join&Coin มีให้ ศึกษาทุกๆเครื่องมือของ Join&Coin ที่ให้กับเรา ศึกษาข้อมูลว่า Elite เอส ซี คืออะไร ทีมของคุณบุรินทร์คืออะไรเนี่ยศึกษาทั้งหมดครับ จากที่ขายของได้แล้วเริ่มมาศึกษาทีนี้เข้าสู่ระบบของการเป็นคู่ค้า เรารู้เรื่องของตัวสินค้า เรารู้เรื่องของนวัตกรรม เรารู้เรื่องของโอกาสในการสร้างรายได้เนี่ยคือการเป็นคู่ค้าแล้วครับ เพื่อนๆจะเป็นคู่ค้ากับผม เพื่อนๆจะเป็นคู่ค้ากับ Join&Coin แล้วทีนี้เราก็สามารถที่จะชวนคนเข้ามาเป็นคู่ค้ากับเราได้ เขาไม่ใช่ลูกค้านะครับ เขาสามารถที่จะไปบอกต่อหรือทำธุรกิจนี้ต่อไปได้เรื่อยได้นะฮะ เขาไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าของเราตลอดชีวิต เขาสามารถที่จะเข้ามาเป็นคู่ค้ากับเราได้ เขาสามารถที่จะเข้ามาเป็นผู้ประกอบการเหมือนกับเราได้ เปรียบเสมือนเพื่อนๆกับผม เพื่อนๆไม่ใช่ลูกค้าผม ผมไม่ใช่พ่อค้าเพื่อนๆ แต่เราเป็นคู่ค้ากัน แล้วพอเราเราทำธุรกิจเรามาแชร์ความเก่งกาจร่วมกัน เรามาแชร์ประสบการณ์ร่วมกัน เพื่อนๆเก่งด้านนี้ ผมเก่งด้านนี้ เพื่อนๆมีประสบการณ์ด้านนั้น ผมมีประสบการณ์ด้านนั้น แล้วก็เอามารวมกันครับ Join&Coin มีนวัตกรรมอะไรก็เอามา mix รวมกัน การจับรวมกัน การมีคู่ค้าหลายๆอย่าง เขาเรียกว่าผู้ประกอบการ นั่นคือการเอาหลายๆอย่างมาประกอบกันให้เป็นหนึ่งกิจการ เราก็จะพัฒนาตัวเองครับ จากคู่ค้ากลายมาเป็นนักธุรกิจครับ เห็นไหมฮะ นักธุรกิจคือเริ่มเริ่มบริหารจัดการละ มีการบริหารจัดการตัวสินค้า บริหารจัดการคน บริหารจัดการทีมงาน บริหารจัดการเครือข่าย เริ่มมีการแบ่งงานกันทำครับ เฮ้ย โซนนี้คุณดู โซนนั้นคุณดู เดี๋ยวอยู่จุดกึ่งกลาง คอย support เป็นหลังบ้านให้กับทุกคน เป็นผู้บริหารละ ก็จะเป็นนักธุรกิจ นี่ครับ คือ step ของ Join&Coin อ่ะแล้วแฟรนไชส์ล่ะ แฟรนไชส์มันมายังไง แฟรนไชส์นะฮะ เหมาะสำหรับการเปิดเพื่อ รับรองเพื่อนสมาชิก เพื่อรับรองเพื่อนสมาชิกนะ เพื่อนๆเชื่อไหมครับ เนี่ยผมทำธุรกิจ Join&Coin มาโหหลายปีมากเลยนะ ผมยังไม่คิดจะเปิดแฟรนไชส์ของ Join&Coin เลย มันไม่ดีเหรอ ทำไมถึงไม่เปิด มันไม่ใช่ไม่ดี แต่ในบริบทผม ผมยังคิดว่าการทำงานของผมยังไม่เหมาะที่จะเปิดแฟรนไชส์ เพราะผมทำแบบออนไลน์ไง ลูกค้าของผมเนี่ย หรือทีมงานของผม คู่ค้าของผมเนี่ย เขาอยู่ทั่วประเทศเลย การที่เราจะเปิดแฟรนไชส์ มันต้องมีปัญหาอย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือทีมงานที่อยู่ในละแวกบ้านเราอ่ะ เขารู้สึกไม่สะดวก อาจจะเป็นเพราะว่าเฮ้ยสาขาอยู่ไกล เดินทางไม่สะดวก หรือถ้าเกิดว่าเราเขาจะอยากจะเปิดใจคนใหม่ คนใหม่เขาก็ไม่สามารถที่จะจับต้องตัวสินค้า ไม่สามารถที่จะจับต้องตัวธุรกิจได้ เขามองภาพไม่ชัด เราพูดแบบมโนแบบว่าเปิดเอกสารให้ดู เขาจับต้องสัมผัสไม่ได้ มันก็เลยเปิดใจได้ยาก ถ้าเกิดเจอปัญหาแบบนี้ เรา เราในฐานะผู้นำ เป็นนักธุรกิจ เป็นผู้นำของผู้คนที่อยู่ในละแวกบ้านเรา ในละแวกทีมงานของเราตรงนั้น เราก็สามารถที่จะเปิดแฟรนไชส์ได้ครับ เพื่อรับรองเพื่อนสมาชิก ให้จุดแฟรนไชส์นี้ มันคือจุดพักสินค้า จุดศูนย์กลางของสินค้าเป็น center เอาไว้นัดพบนัดเจอ หรือมาทำ House Meeting มาระดมคน มาระดมกิจกรรม แล้วทำให้คนใหม่ที่อยู่ในละแวกบ้านเราเนี่ยเห็นภาพที่ชัดเจน เขาเห็นโอกาสที่เป็นไปได้ เป็น center เป็นจุดกึ่งกลางเพื่อรับรองการทำงานของเพื่อนสมาชิก เนี่ยคือวัตถุประสงค์ของการเปิดแฟรนไชส์ แฟรนไชส์ของ Join&Coin ไม่ได้เปิดเพื่อรับรองลูกค้าขาจรนะฮะ แต่เราเปิดเพื่อรับรองเพื่อนสมาชิกในละแวกบ้านเรา เพื่อให้เขามีความสะดวกสบายมากขึ้น ถามว่าการเปิดแฟรนไชส์เนี่ยจะซื้อในราคาที่ถูกลงไหม ใช่ครับ เราจะได้ราคาที่ถูกลงมากกว่าราคาสมาชิก เพื่อพอเวลาเรา support เพื่อนสมาชิก เราก็ไม่ต้องไปค้ากำไรกับเพื่อนสมาชิกของเรา แต่เราก็ยังได้กำไร เพราะ Join&Coin ก็จะส่งมาให้เราในราคาที่เป็นราคาขายส่ง ราคาถูกลงไปอีก มันก็เลยทำให้เรามีกำไรในส่วนนี้ เพื่อเอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการแฟรนไชส์ของเรา ทั้งค่าน้ำค่าไฟ ค่าจ้างพนักงาน ค่าสต็อกของ ค่าเอาของส่งมาจากกรุงเทพมาที่สาขาของเรา อันนี้มันเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด Join&Coin เล็งเห็นในข้อนี้ เขาก็เลยลดราคาไปขายส่งลงมา เพื่อให้เอาเงินในส่วนนี้มาบริหารจัดการกิจกรรมในแฟรนไชส์ มันจะได้ไม่ต้องเข้าเนื้อคนเปิด แล้วเราก็ไม่ต้องไปเอากำไรจากเพื่อนสมาชิกของเรา เพื่อนสมาชิกก็ซื้อในราคาสมาชิกได้เลย ไม่ต้องไปบวกเพิ่มราคาอะไรทั้งสิ้น เนี่ยคือวัตถุประสงค์การเปิดแฟรนไชส์ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดเราอยากจะเปิดแฟรนไชส์ ผมก็ต้องถามก่อนว่าเพื่อนๆมีทีมงานแถวละแวกบ้านหรือยัง ถ้ายัง ยังไม่เหมาะที่จะเปิดนะครับ จึงไม่แปลกเลยครับที่แฟรนไชส์ของ Join&Coin เนี่ยมีเงื่อนไขครับในการเปิดอันที่หนึ่งคือต้องเป็นสมาชิก อันที่สองเป็น จี ดี อันที่สามคือเราจะต้องมีสมาชิกนะครับที่เป็น จี ดี แล้วฝั่งซ้าย สิบห้า คนฝั่งขวา สิบห้า คน มันถึงจะเปิดแฟรนไชส์ได้ แล้วเปิดเพื่ออะไร เปิดเพื่อรับรองเพื่อนสมาชิกฝั่งซ้าย สิบห้า คนฝั่งขวา สิบห้า คนนี่แหละครับ อันนี้พอพอ get เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วรายได้ที่แท้จริงของธุรกิจ Join&Coin มาจากคะแนนปันผลครับ เพราะสินค้าทุกชิ้นของ Join&Coin มันมีคะแนน แล้วคะแนนเหล่านี้ก็เอาไปปันผลตามแผนการตลาดของ Join&Coin หรือใช้ระบบโปรโมชั่นในการสร้างกำไร แต่ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยอันเนี้ยมันคือรายได้ที่แท้จริงกับของธุรกิจนี้ ถึงแม้ว่าธุรกิจ Join&Coin จะเป็นธุรกิจเครือข่ายก็เถอะแต่ไม่มีการบังคับรักษายอดนะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจไม่ต้องสะดุ้งว่าเฮ้ย Join&Coin เป็นธุรกิจเครือข่ายฉันเคยทำธุรกิจเครือข่ายมาโดนบังคับรักษายอดไม่ครับ ที่นี่ไม่มีการบังคับรักษายอดสำหรับใครที่ยังไม่สะดวกที่จะเปิดแฟรนไชส์เราสามารถที่จะเอาตัวเราเองเป็นแฟรนไชส์ได้เลยนะ เราสามารถที่จะเอาตัวเราเนี่ยเป็นร้านค้า หรือเอารถยนต์ของเราเนี่ยเป็นร้านค้าได้เลย แล้วเราก็ใช้ระบบแอปพลิเคชันในการทำงานก็ได้ หรือใช้ระบบของสาขาของ Join&Coin ที่มีเปิดอยู่ทั่วประเทศไทยเลยเนี่ย แล้วก็ต่างประเทศด้วย เอามาใช้เพื่อเป็นเครื่องไม้เครื่องมือได้ เพื่อนๆผ่านไปที่อำเภอเมือง เพื่อนๆก็ไปซื้อสต็อกมานะครับ ไม่ต้องเปิดแฟรนไชส์ก็ได้ สต็อกของไว้หลังบ้าน แล้วเราก็ขึ้นป้ายว่าร้านนี้บ้านนี้มีสินค้าของ Join&Coin อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ใช้ตัวเรานี่แหละครับผมเป็นฐานบัญชาการเป็นร้านค้าของเราเพื่อไปเปิดใจลูกค้า เพราะฉะนั้นหน้าร้านเนี่ยมันก็เลยผมว่ามันไม่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ มันอยู่ที่ตัวเรานะครับ ถึงแม้เราจะเปิดหน้าร้านก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เจ๊งจริงไหมทั้งทั้งที่เราลงทุนไปเยอะมากขนาดไหนก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะเจ๊งหรือไม่เจ๊ง วันนี้ครับ Join&Coin เนี่ยเขาให้ทุกคนที่มีทั้งโอกาสในชีวิตหรือไม่มีโอกาสในชีวิตก็ตามสามารถที่จะทำงานนี้ให้ประสบความสำเร็จได้ มันคือธุรกิจแห่งความเท่าเทียมโดยแท้เลยครับ จะยากดีมีจนจะรวยหรือยาจก จะเรียนน้อยหรือเรียนสูง จะเด็กเกินไปหรือแก่เกินเรียนไม่สนใจครับ ขอเพียงแค่ใจเรากล้าเท่านั้นเป็นพอ ที่นี่คือธุรกิจแห่งความเท่าเทียมโดยแท้จริงอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าไม่เปิดร้านค้าเราจะบริหารจัดการยังไง นี่ครับมีระบบ e-wallet นะครับ คอย support คอยสั่งซื้อหรือคอยสมัครสมาชิกให้กับลูกค้าได้เลย หรือเพื่อนๆมีผมเป็นที่ปรึกษานี่ เพื่อนๆก็สามารถใช้งานผมได้นะ ผมมีระบบ e-wallet ของผมเอง ที่จะคอยดีลตรงกับ Join&Coin เพื่อนๆก็จะมีระบบ e-wallet เองก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยังยังไม่พร้อมอยากจะศึกษาข้อมูลก่อนก็ได้ครับ ผมก็จะคอย support ให้เพื่อนๆได้ เพื่อนๆก็รวมดิ รวมออเดอร์ทั้งหมดอะแล้วให้เขาจัดส่งมาที่บ้านเพื่อนๆทีเดียวก็ได้เหมือนกัน เราสามารถทำได้นะครับเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือของ Join&Coin เนี่ยที่เราจะต้องศึกษาว่าเฮ้ย Join&Coin เนี่ยมีข้อมูลอะไร ที่สามารถทำให้เราพัฒนากิจการนี้ไปต่อได้อย่างไม่รู้จบที่อื่นเนี่ยความโดดเด่นของ Join&Coin ครับคือที่อื่นเนี่ยเราเป็นผู้บริโภคถึงแม้ว่าเราจะเปิดเป็นแฟรนไชส์ก็เถอะเราเป็นผู้ขายใช่ไหมแต่อย่าลืมนะครับว่าก่อนที่เราจะขายเราก็ต้องไปซื้อสินค้าเข้าร้านก่อนทั้งยี่ปัวทั้งซาปัวเราจะได้ราคาขายส่งก็เถอะเราเป็นผู้บริโภคครับเป็นผู้บริโภคของเขาและมาเป็นพ่อค้าของลูกค้าแต่ Join&Coin ครับเราเป็นหุ้นส่วนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะการซื้อของเราเพราะทุกๆการซื้อสินค้าของ Join&Coin เรามีคะแนนปันผลด้วยทุกๆสินค้ามันมีคะแนนรายชิ้นเลยครับถึงแม้เราจะซื้อไปขายต่อก็เถอะเราก็ได้คะแนนจากการบริโภคของเราเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เราก็ยังมีทีมที่ปรึกษาให้ด้วยเปิดร้านที่อื่นเราไม่มีที่ปรึกษาให้นะฮะเราต้องทำเองคนเดียวงมเองคนเดียวแล้วถ้าเกิดมีคนเปิดข้างๆเขาเป็นคู่แข่งทันทีจริงไหมแต่ Join&Coin ครับเราทำงานกันเป็นทีมเราทำงานกันแบบเป็นเครือข่ายผู้บริโภคเราสามารถที่จะแนะนำบอกต่อให้เพื่อนสนิทของเราที่อยู่ใกล้บ้านเราเนี่ยเปิดแฟรนไชส์อีกแฟรนไชส์หนึ่งได้เลยแล้วเราก็ไม่ได้เป็นคู่แข่งด้วยเพื่อนเราได้มีรายได้ขนาดไหนรายได้นั้นมันเป็นค่าคอมมิชชั่นให้กับเราด้วย ทุกๆการเติบโตของเขาทุกๆความสำเร็จของเขาเป็นความสำเร็จของเราด้วยก็เพราะว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานของเราเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจของเราถ้าแฟรนไชส์ที่อื่นเราไปแนะนำคนอื่นไปเปิดแฟรนไชส์ไม่ได้ใช่ไหมฮะถ้าเปิดปุ๊บเป็นคู่แข่งทันทีแต่เราครับสามารถที่จะแนะนำบอกต่อแล้วมีรายได้จากการทำงานของแฟรนไชส์ที่เราไปแนะนำได้ด้วยอันนี้คือเขาเรียกว่าแฟรนไชส์เหนือแฟรนไชส์เราสามารถเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ได้ด้วยตนเองและทุกๆแฟรนไชส์ที่เราไปแนะนำให้เปิดถือเป็นกิจการหรือเป็นผลงานของเราด้วยทั้งหมดเลยนะครับอันนี้คือความโดดเด่นของ Join&Coin นะฮะแล้วก็เรื่องของ Elite เอส ซี เราก็มีทีมที่ปรึกษาให้มีศูนย์บ่มเพาะให้นะครับใครที่ติดขัดประเด็นไหนก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะครับเรามีทีมที่ปรึกษานี่ผมก็เป็นทีมที่ปรึกษาสำหรับเพื่อนๆด้วยนะเพื่อนๆไม่ได้ทำงานคนเดียวครับเพื่อนๆทำงานกันเป็นทีมงั้นเรามาดูในเรื่องของเบื้องลึกเบื้องหลังดีกว่าว่าแฟรนไชส์ของ Join&Coin เนี่ยมันประมาณไหนบ้างนะครับเอา เจ ซี เอ็ม Shop ก่อนนะฮะ เจ ซี เอ็ม Shop ก็คือรถเคลื่อนที่นี่แหละก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมมันก็จะเป็นรถแบบว่าขายของเคลื่อนที่นะครับไปจอดตามตลาดนัดต่างๆนะไปเปิดใจลูกค้าทำให้ลูกค้าเขาสัมผัสได้ว่าเฮ้ยสินค้า Join&Coin เป็นแบบนี้นี่เองอะไรอย่างนี้นี่เห็นไหมฮะก็จะมีการลงทุนเหมือนกันนะครับต่อมาก็คือ เจ ซี ไอ Mart นะครับ เจ ซี ไอ Mart ก็จะเป็นร้านค้าก็จะเป็นแบบนี้อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเป็นการแฟรนไชส์นี้เอาไว้เปิดใจลูกค้าครับให้มาร่วมเป็นทีมงานของธุรกิจเครือข่ายของเรา Join&Coin อันนี้คือหลักๆเลยครับเราไม่ได้เปิดเพื่อสร้างลูกค้าขาจรหรือสร้างลูกค้าครับแต่เราพยายามที่จะทำให้ลูกค้าที่เรารู้จักเนี่ยกลายมาเป็นคู่ค้าของเรา นี่ครับรูปแบบของ เจ ซี iMart ก็จะประมาณนี้นะครับแสนแปดแสนห้าแล้วก็ สามหมื่นห้าพัน พอพูดถึงตรงนี้นะฮะเพื่อนๆอาจจะบอกว่าแล้วยังไงเหรอแล้วฉันลงทุนแล้วจะได้ไหมเพื่อนๆไม่ต้องพูดถึงเรื่องลงทุนในการแบบเปิด Type A Type B Type C อย่างนี้ไม่ต้องครับข้อที่หนึ่งคือเพื่อนๆต้องสมัครสมาชิกก่อนอ่ะ เจ ซี Succeed สำหรับใครที่อยากจะเปิดปุ๋ยเราก็มีร้านขายปุ๋ย เจ ซี Succeed ให้นะครับอันนี้คือผลประโยชน์ที่เราจะได้รับนี่เห็นไหมครับเขาจะเน้นเพื่อรับรองเพื่อนสมาชิกแล้วก็จะมีรายได้เพื่อเอาไว้บริหารจัดการ เจ ซี iMart ที่เราเปิดอยู่ประมาณนี้แหละครับผม นี่ครับเงื่อนไขเห็นไหมหนึ่งต้องเป็น จี ดี ก่อนเพื่อนๆเป็น จี ดี ยังถ้ายังไม่ต้องพูดถึงเรื่อง สามหมื่นห้าพัน แสนแปด ไม่ต้องพูดถึงครับเพื่อนๆสมัครสมาชิกก่อนเป็น จี ดี ให้ได้ก่อนพอเป็น จี ดี ให้ได้แล้วเพื่อนๆมีสมาชิกฝั่งซ้ายครบสิบห้าคนฝั่งขวาครบสิบห้าคนก่อนก่อนที่จะเป็นแฟรนไชส์ของ Join&Coin นะ step อย่างที่ผมบอกไปใช่ไหมเริ่มจากผู้บริโภคผู้บริโภคเสร็จปุ๊บเป็นนักขายพอนักขายเสร็จปุ๊บก็ชวนผู้คนเข้ามาร่วมเป็นเครือข่ายผู้บริโภคร่วมกันเป็นทีมงานครับอยู่ในสมาชิกของทีมงานของเราทำงานกันเป็นทีมแล้วเราก็ขยับมาเป็นผู้บริหารคือบริหารกิจการบริหารทีมงานต่างๆที่เรามีเพื่อให้เขาทำงานได้เมื่อทีมงานเหล่านั้นโอดครวญว่าเฮ้ยแถวละแวกบ้านเขาไกลสาขาเราค่อยเปิดแฟรนไชส์ครับมีทีมงานซ้ายสิบห้าคนขวาสิบห้าคนก็สามสิบคนละเราก็ควรจะมี center ของตัวเองเพื่อรับรองสามสิบคนนี้ก็จะประมาณนี้เห็นไหมฮะหรือถ้าเป็น เจ ซี Succeed อ่ะเขาไม่ได้กำหนดเรื่องของตัวคนแต่ว่าสต็อกครั้งแรกนะครับไม่น้อยกว่าสี่ตันปีหนึ่งต้องมียอดซื้อปุ๋ยกับบริษัทเนี่ยไม่น้อยกว่าสิบตันถ้าเราทำคนเดียวไหวไหมครับสิบตันไม่ไหวแต่ถ้าเกิดเรามีทีมงานสิบตันไม่ยากเลยเพราะฉะนั้นกลับมาที่จุดเริ่มต้นครับก็คือเพื่อนสมาชิกครับทีมงานเครือข่ายผู้บริโภคของเรา ครับก็ประมาณนี้ อ่านี่เห็นไหมครับแต่ละที่แต่ละที่ที่มียอดขายเติบโตขนาดนี้เพราะอะไรครับเพราะเขามีทีมงานที่เข้มแข็งธุรกิจ Join&Coin จะเติบโตได้ก็ต่อเมื่อมีทีมงานที่เข้มแข็งไม่ใช่มีร้านค้าที่มีทำเลที่ดีบางที่นะครับผมเคยไป เจ ซี iMart บางที่อยู่ในป่าอยู่ในดงถนนเนี่ยรถสองคันสวนกันไม่ได้แต่เขายังเปิดได้เขาเติบโตได้เพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้นเพราะเรื่องทำเลไม่เกี่ยวครับเราไม่จำเป็นต้องติดถนนใหญ่ไม่จำเป็นต้องติดตลาดเราอยู่ในป่าในดงอยู่ในบ้านของเราแม้ว่าบ้านของเราจะอยู่ในที่ถิ่นทุรกันดารแต่ถ้าเกิดเรามีทีมงานเรามีเครือข่ายผู้บริโภคเรามีเครือข่ายนักขายเรามีทีมงานของเราในละแวกพื้นที่นั้นเราสามารถไปต่อได้เพราะทีมงานเหล่านี้ก็จะมี center คือสาขาแฟรนไชส์ที่เราไปเปิดอันนั้นคือ center ของเขาเพื่อจะมารับสินค้ามาเปิดใจลูกค้ามา meeting กันมา house meeting มาทำกิจกรรมร่วมกันก็อยู่ที่นี่ไม่จำเป็นต้องมีทำเลที่ดีเพราะเราไม่ได้เน้นขายให้ลูกค้าขาจรโอเค เออ นี่เห็นไหมฮะ คือยอดขายพวกนี้มันก็ต้องมีทีมงานที่เข้มแข็งครับ ถึงจะมียอดขายเติบโตขนาดนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ถ้าเกิดใครอยากจะเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ของ Join&Coin สมัครสมาชิกก่อนครับ สมัครสมาชิกซื้อกินซื้อใช้แนะนำบอกต่อพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ ผมถึงบอกไงครับว่าธุรกิจนี้มันไม่ได้เหมาะกับทุกๆคน ถ้าเราคาดหวังว่าเอ้ยซื้อแฟรนไชส์ของ Join&Coin แล้วจะได้ราคาขายส่ง แล้วเอาราคาขายส่งนี้ไปขายในราคาขายปลีกเพื่อให้ได้กำไรมากมายผมว่าน่าจะไม่เหมาะ เพราะเราไม่ได้เน้นเรื่องของการขายให้กับลูกค้าขาจร เราเน้นเพื่อรับรองเพื่อนสมาชิก ทำให้เพื่อนสมาชิกของเราเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้ง่ายมากขึ้น นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งการสมัครสมาชิกก็จะมีอยู่ สอง อย่างหลักๆเลยนั่นคือ Member อันนี้คือ ห้าร้อยห้าสิบ บาท อย่างที่ผมบอกไปครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทก็จะเป็น Member แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเป็น จี ดี เราต้องพัฒนาตัวเองครับ จาก Member เนี่ยบริโภคสินค้าสะสมให้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน ด้วยสินค้าอะไรก็ได้นะครับให้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน เท่านี้ก็จะได้เป็น จี ดี แล้วครับ แล้วทีนี้เราก็จะเข้าสู่เรื่องของการเป็นหุ้นส่วนที่มีเงินปันผลตามแผนการตลาดของ Join&Coin ซึ่งมี สอง แผนด้วยกันครับ แผนแรกเรียกว่าแผนรายเดือน แผนที่สองเรียกว่าแผนรายวัน ก็จะเล่าคร่าวๆเลยนะครับ อย่างเช่นอ่ะส่วนส่งเสริมการขายเนี่ย เราก็จะมีโอกาสสร้างรายได้ในส่วนนี้ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งระบบของ Join&Coin ในรอบเดือนนั้นๆนะครับหรือเรื่องของแผนรายเดือนครับ ก็ สองเปอร์เซ็นต์ กินลึกลงไป สามสิบ ชั้นนะครับ โตข้างเดียวก็มีรายได้คืนกลับได้ด้วยเช่นเดียวกัน ทุกๆผลงานหรือทุกๆคนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราถือเป็นทีมงานของเราทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าฝั่งซ้ายครบ สามพันสี่ร้อย คะแนน ฝั่งขวาครบ สามพันสี่ร้อย คะแนนสะสมเมื่อไหร่ ก็จับคู่จ่ายได้ หนึ่ง คู่รับ หนึ่งพัน บาททันทีนะครับ หนึ่ง รหัสสมาชิกสามารถนะครับ สามพันสี่ร้อย คะแนนนี้เกิดจากการบริโภคของทุกคนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราทั้งหมดเลย นะครับ อันนี้ไปเร็วๆเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะทำให้เรามีโอกาสสร้างได้วันละพันสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่งศูนย์ธุรกิจเลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ว่าหลายๆคนเนี่ยเขาใช้เส้นทางนี้ในการสร้างรายได้ให้กับเขา และเป็นรายได้หลักของธุรกิจ Join&Coin ด้วยซ้ำ กำไรจากการค้าปลีกเนี่ยมันเป็นแค่รายได้เล็กๆน้อยๆ หรือเป็นรายได้น้ำจิ้ม เอาไว้เพื่อเติมค่าน้ำมูกน้ำมันเฉยๆ แต่รายได้ที่แท้จริงมันอยู่ตรงนี้ครับ มันอยู่ตรงแผนการตลาดของ Join&Coin นี่แหละและ Join&Coin ยังบอกว่า หนึ่ง คนมีโอกาสสามารถที่จะสมัครสมาชิกในเป็นชื่อของตัวเองเนี่ยได้สูงสุดถึง สิบห้า รหัสสมาชิกด้วยกัน ใครที่บอกว่าวันละพันถึงหมื่นห้าไม่พอ ไม่พอกินไม่พอใช้ไม่เป็นไรครับ เราก็สมัครเยอะๆ ตอนนี้ผมมี สิบห้า รหัสสมาชิก เพราะว่าทำเท่ากันแต่ได้รับรายได้ที่ไม่เท่ากันไง มันอยู่ที่ว่าเป้าหมายของเราอยู่ที่เงินลงทุนของเรา แล้วก็อยู่ที่วัตถุประสงค์ของเรา สำหรับตัวผมเองนะ ผมทำอย่างจริงจัง ผมไปต่อแบบสุดๆ เพราะฉะนั้น สิบห้า รหัสสมาชิกครับ เพราะผมรู้ว่ายังไงยังไง สิบห้า รหัสสมาชิกมันก็ต้องดีกว่า หนึ่ง รหัสสมาชิกอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดใครสมัครแบบ member นะ ก็ ก็ยังคงเป็น member ออกไปนะฮะ ยังไม่ได้เป็นผู้ประกอบการหรือเป็นหุ้นส่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็จะมีเรื่องของการขึ้นตำแหน่งด้วยนะครับ มี Manager Director และ President เมื่อขึ้นตำแหน่งแล้วก็จะได้รับค่าบริหารทีมรายเดือน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งระบบในรอบเดือนนั้นๆของ Join&Coin จากทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็การขึ้นตำแหน่งในแผนรายเดือน ก็ทำให้เรามีโบนัสราย สาม เดือน สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งระบบในรอบ สาม เดือนนั้นๆ โบนัสรายปี หกเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนในรอบปีนั้นๆของ Join&Coin จากทั่วโลกเลยนะครับ และรหัสสมาชิกนี้ก็เป็นมรดกตกทอดให้กับลูกกับหลานเราได้ด้วย ผลงานของเราที่ทำมา เราได้ผลงานยังไงเราสามารถที่จะส่งต่อผลงานเหล่านี้ให้กับลูกหลานได้เลยนะฮะ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆได้รายได้วันละหมื่นห้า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 ทุกวัน แล้วเพื่อนๆอยากจะโอนสิทธิ์ในส่วนนี้ให้กับลูกได้เลยไหม ได้เลยครับ ลูกของเราก็สามารถเข้ามาสวมสิทธิ์แทนเรารับหมื่นห้าไปเลย โดยที่ไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ใดๆทั้งสิ้น แม้ว่าเราจะหยุดทำแล้วก็ตามถ้าเกิดว่ารายได้ใน Join&Coin ยังคงไหลอย่างต่อเนื่อง เราก็จะได้ไม่รู้จบครับ ธุรกิจนี้มันคือธุรกิจรายได้แบบ passive income ก็คือเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตร ทำงานในช่วงแรกอาจจะเหนื่อยสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันต้องทำสองหน้าใช่ไหม งานประจำต้องทำด้วย แล้วก็ต้องแบ่งเวลามาทำตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าทีมงานเรามั่นคงมากพอ แต่ถ้าเกิดว่าทีมงานเราเนี่ยมั่นคงแล้วเริ่มทำงานเป็นแล้วทีนี้เราสามารถที่จะหยุดทำได้ และถ้าเกิดทีมงานยังไม่หยุดบริโภค ลูกค้ายังไม่หยุดบริโภค รายได้ของเราก็จะไหลมาไม่รู้จบครับ เพราะว่าทุกๆผลงานที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกเราเป็นผลงานของเราทั้งหมดไง มันก็คือการที่เราทำเหนื่อยชั่วคราวเพื่อสบายชั่วโคตร สามารถหยุดทำได้ ยิ่งทำยิ่งรวย ยิ่งรวยยิ่งสบายครับ ไม่เหมือนกับแฟรนไชส์เป็นร้านขายปลีกแบบแท้ๆเลยนะฮะ ยิ่งทำยิ่งรวยยิ่งรวยยิ่งเหนื่อย ลูกค้าเข้าเยอะ วันไหนลูกค้าเข้าเยอะเหนื่อยไหมครับ โคตรเหนื่อย แต่ที่นี่ครับยิ่งทำยิ่งรวยยิ่งรวยยิ่งสบาย เพราะเราจะมีทีมงานช่วยเราทำงานอีกเยอะแยะอีกหลายมือเลยก็แบ่งแบ่งกันไป ดูแลทีมงานดูแลองค์กร เราก็มีหน้าที่คือช่วยเสริมทัพเป็นทัพหลังที่จะช่วยเสริมทัพช่วยให้กำลังใจ หรือดูแลทีมงานของเราใครมีข้อสงสัยอะไรก็มาถามเราอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของโปรโมชั่นการท่องเที่ยวด้วย ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วครับว่าวันนี้เนี่ยเราเป็นเสาหลักของครอบครัวใช่ไหมเราก็เลยต้องหาแฟรนไชส์หรือหากิจการอะไรทำนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งที่เราล้มหมอนนอนเสื่อหรือเราไม่สามารถที่จะทำงานนี้ต่อไปได้มันจะเกิดอะไรขึ้น มันไม่ใช่เราคนเดียวนะครับที่เดือดร้อน ร้านค้าของเราก็จะต้องปิด เราหยุดไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นแฟรนไชส์ที่อื่น มันหยุดไม่ได้ หยุดปุ๊บ เราก็จะไม่มีรายได้เลย แล้วเมื่อเราไม่มีรายได้ปุ๊บ ไม่ใช่เราคนเดียวนะครับที่เดือดร้อน มันเดือดร้อนกันหมดเลย แต่จะดีกว่าไหมครับ ถ้าวันนี้เราแบ่งเวลาเพื่อสร้างกิจการนี้ให้มันมั่นคง ไปพร้อมๆกับการเป็นเสาหลักของครอบครัวของเราทำไปเรื่อยให้มันมั่นคงมากพอ และเมื่อเสาหลักนี้มันมั่นคงมากพอทีนี้เขาจะเป็นเสาหลักให้กับเรา แล้วเราจะได้ใช้ชีวิตในฝันแบบไร้กังวลเรื่องเงิน แม้เราจะหยุดทำแล้วรายได้ของเราก็จะไม่หยุดครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เพื่อนๆเลือกแหละครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เพื่อนๆเลือกแหละครับ เพื่อนๆจะเลือกชีวิตแบบไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ถ้าเกิด Join&Coin เนี่ยมีความโดดเด่นอยู่อย่างหนึ่ง คือมันไม่มีการบังคับรักษายอด ไม่มีค่าธรรมเนียมรายเดือน ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี ไม่ต้องต่ออายุสมาชิกใดๆทั้งสิ้น สมัครครั้งเดียวตลอดชีวิตกิจการนี้จะติดตัวเพื่อนตลอดไป เพราะฉะนั้นแล้วตัดสินใจวันนี้มันก็มีสองทางครับ คือสำเร็จกับไม่สำเร็จ ถ้าสำเร็จก็ประสบความสำเร็จอย่างที่ผมบอกไป แต่ถ้าเกิดไม่สำเร็จก็แค่เริ่มต้นใหม่ครับ ที่นี่ถ้าเกิดเราไม่ล้มเลิก ไม่มีทางว่าล้มเหลวอย่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดเราไม่ตัดสินใจอะไรเลย ชีวิตเราก็จะเป็นเหมือนเดิม และแต่เพื่อนๆนะฮะ คนอื่นไม่ให้โอกาสเราก็ยังไม่น่าเศร้าเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเองนะครับ ใครที่สนใจเรื่องของธุรกิจ Join&Coin แบบละเอียดกว่านี้ อันนี้คือผมเล่าคือผมเล่าคร่าวๆเลยนะ เพื่อจะเน้นในรูปแบบของธุรกิจแฟรนไชส์ส่วนเรื่องของแผนการตลาดหรือรูปแบบการจ่ายผลตอบแทนเนี่ยผมได้ทำไปอีกคลิปวิดีโอหนึ่ง ผมไม่อยากจะพูดในคลิปวิดีโอนี้ไม่งั้นมันจะยาวเกินไปนะฮะ ใครสนใจเพิ่มเติมติดต่อผมได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ ผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่อยากจะเข้ามาร่วมทีมงานกับผม แล้วผมหวังว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันในเร็วนี้นะครับ สวัสดีครับ